ครับแจ้งเพื่อนนักวิทยุสมัครเล่นนะครับ จังหวัดหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับยังไงแล้วทางชมรมเออาร์คลองหวะขอกำลังนะครับขอกำลังให้ช่วยขนย้ายสิ่งของบ้านข้างเคียงนะครับให้ช่วยขนย้ายสิ่งของบ้านข้างเคียงที่อยู่บริเวณพื้นที่เกิดเหตุนะครับยังไงขอบคุณมากครับ QRU ครับ73
vrklongwa 8 Lima Hotel Whiskey
ตอบครับ X Lima Hotel Whiskey
ครับ QRT ที่เกิดเหตุครับพร้อมเพื่อนสมาชิกทีมงานหนึ่งคนครับ
ครับรับทราบครับ Hotel Select Lima Hotel Whiskey พร้อมเพื่อนสมาชิกหนึ่งคนเข้าพื้นที่เกิดเหตุเพื่อช่วยเหลือเกี่ยวกับการขนย้ายสิ่งของบริเวณบ้านข้างเรือนเคียง พื้นที่เกิดเหตุนะครับยังไงขอบคุณมากครับ
นายสุรุชลิกอฟนายเนสราฟ็อกซอต
ตอบครับนายอินเดียเซราฟ็อกทอดครับ
แล้วแจ้งนะถ้าแจ้งนะผู้ใดถ้ามีบัตรที่ช่วยราชการหรือว่าอะไรนะให้แขวนขึ้นมาด้วยเพราะว่าถ้าเข้ามาเฉยๆเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาจะไม่ให้เข้านะหรือไม่ก็ถ้ามีเสื้อ ทางอะไรก็ที่ว่า ให้มีดูว่ามอบหมายในช่วยในส่วนราชการถึงจะเข้ามาได้
ครับรับแจ้งจากนายอินเดียเซราวักทอดนะครับแจ้งเพื่อนสมาชิกที่จะเข้า ช่วยเหลือด้านเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับถ้าผู้ใดมีบัตรให้แฝงบัตรผู้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับหรือเสื้อกลุ่มชมรมนะครับเพื่อจะไม่มั่วกับพวกมิจฉาชีพนะครับเพื่อจะไม่ให้พวกมิจฉาชีพเข้ามาในที่เกิดเหตุนะครับยังไงแล้วช่วยเฝ้าระวังในจุดนี้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับนายอินเดียเซราวักทอดครับ